เป็นพี่รับไปพี่รับนะไปไปไม่ไหวอ่ะไม่ไหวเป็นแัดครับอูสัตสีครับนักชมสัตสีด้วยครับช็อตทันงสองทีมเลยครับ้ามาลูกนี้ครับแล้วได้ตีครับครับฟล็อกครับแล้วก็ไปลงแดนของเต้ยพลัสสีครับบอลินได้แต่ครับโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้บนท้องถนนนี่รับรองทั้งไฟหน้าทั้งแต่นี่มาเต็มเลยนะคะเออทำไมฮะก็ปาดนะคะตีลูกนี้เอารับได้และวลนครับ ตั้งใหม่เติมกุลาบสีลูกมันเตี้ยไปครับล้อไปเจอบล็อกด้วยนะครับน้องน้ำพึ่งครับลูกนี้ค่ะน้องน้ำพึ่งขึ้นไปเจอบล็อกสี่ตัวตัวกันเลยขึ้นดีแล้วนะครับน้ำพึ่งเนี่ยแมทเลยก็ต่อและตีบล็อกหลบครับลูกนี้ครับเดี๋ยวดูคนบล็อกสองสระสี่ครับนี่ฮะบล็อกแน่จริงๆครับ นี่คือ MVP ครับผู้เล่นทรงคุณค่าของเกมนี้ครับน้องสัสิครับส,สัิธรเจตตะครับหมายเลขสิบวันนี้ทีมทำได้ดีมากค่ะต่อให้จะไม่ได้ดีในทุกสกิลหรือว่าไม่ได้ดีในทุกทุกลูกแต่ว่าทุกคนเต็มที่แล้วก็เล่นได้ดีมากๆค่ะส่วนัามต้องข้ามเนี่ยก็เล่นเหนียวมากเลยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ดีมากๆรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นเกมนี้ค่ะตอนนี้คะแนนเราแบบว่าเทียบเท่ากันทุกทีมแล้วนะัดสุดท้าย เป็นยังไงบ้างนัดสุดท้ายนะคะเจอนครนนวิทยา6นะคะก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ขอให้ทุกคนรอดูนะคะว่าเราจะแพ้หรือชนะนะคะฝาก,าากแฟนๆทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนบดินเดชานะคะเข้ามาเชียร์เราอีกนะคะในวันจันนี้ค่ะตอนบ่ายโมงตรงค่ะครับขอบคุณน้องซักซีครับ